รีวิวสินค้าไม่ใช่รีวิวสินค้ารีวิวกันแกะกล่องดีกว่าครับ นี่เป็นอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเนาะ แอบแกะไปแล้วหน่อยนึงครับ อันนี้คือข้างนอกผมก็เช็ดทำความสะอาดแอลกอฮอล์ไปแล้วนะครับรอบนึง มาลุ้นดูพร้อมกันเลยครับว่าวันนี้สั่งอะไรมาเพิ่ม ของต้องใช้นะครับของมันต้องมี สำหรับ เอาไว้ทำอัดวิดีโอถ่ายภาพอะไรเงี้ย เวลาไปเที่ยวมันใช้ได้หมดครับ นี่ แพ็คมาแน่นหนานะครับ โอเคเลย ทำความสะอาดอีกสักรอบครับ แอลกอฮอล์ครับเช็ดเลย จริงๆเขาให้ฉีดแต่ผ้าแล้วก็เช็ดเนาะแต่อันนี้ไม่เป็นไรครับ
ดูดูในรูป เหมือนจะแบบ กล่องไม่ยาวนะแต่นี้กล่องยาวใช้ได้ โอ้แพ็กเกจแพ็กเกจแน่นหนาจริงๆครับ
เขามีที่ให้แกะไม่แกะไปแกะข้างล่าง เฮ้ย ตัวนี้ ตอนสั่งมันเท่าไหร่นะ น่าจะประมาณไม่เกินสองร้อยตัวนี้ เฮ้ยใช้ได้เลยนะครับ นี่เอาไงโอ้ย กระเด็นเส้นซ่านไปเลยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ไม่เป็นไรครับ เป็นตัวเมาส์ตัวเขาเรียกอะไรเมาส์เขาเรียกตัวจับตัว F เนาะ ก็เรียกไม่ค่อยถูกเหมือนกัน แต่ดูแล้วก็คือ มันน่าจะมีประโยชน์กับเรา ครับนึกภาพออกครับเอามือถือใส่อันนี้ก็จะหมุนออกหมุนออกได้ หมุนเลื่อนหมุนเลื่อนขนาดได้ อันนี้ก็หมุนออกได้เหมือนกัน อันนี้น่าจะใส่กับขาตั้งกล้องก็ได้นะผมว่าเพราะว่าส่วนมากเขาจะทำมาเท่ากันหมด ลองดูนะครับนี่ เป็นตัวจับถือเราถือจับได้ เป็นขาตั้งกล้องได้ โอเคครับแสดงว่า ตอนสั่งมากะว่าเอามาแบบนี้ครับ ก็คือตัวบางทีเราก็ใช้ตัวเนี้ยตัวนี้จับนะครับ ตัวนี้เป็นตัวจับมือถือ แล้วตัวนี้ก็ นะครับมีด้าม มันจะกระทัดรัด เป็นเกลียวนะครับมีด้าม จับอย่างนี้แล้วถ่าย ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเนาะ ตัวนี้ วี แอล สี่เก้า นะครับ ดูสเปคนะครับ แบต แบต แบตในตัวนะครับ สองพัน มิลลิแอมป์ ก็คือมันจะมี มันจะมีสองรุ่นนะ ตอน ตอนนี้ ตอนที่ผมดูนะครับ ในกล่องก็จะมีตัวไฟ มีสายชาร์จ แล้วก็มีคู่มือ การใช้งานนะครับ ลักษณะ จะเป็นไฟแบบนี้นะครับ สายชาร์จจะเป็น Type C เนาะ พอดีครับ เพราะมือถือรุ่นใหม่ก็จะเป็น Type C แล้ว ปกติรุ่นนึงก็จะเป็นรุ่นที่ ใช้แบตเตอรี่ใช้ถ่านแล้วนะ สอง เอ แต่ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่มีแบตในตัวมาเลย ลองเปิดดูนะครับ นี่ มันก็จะส่องอย่างนี้นะครับ มันจะเพิ่มความสว่าง แล้วก็ ยืหัวตัวนี้นะครับ มันจะเป็นที่ใส่ มันจะใช้กับ ใส่กับกล้องได้นะครับ เดี๋ยวปิดไฟก่อน ใส่กับตัวกล้องได้ ใส่อุปกรณ์เสริมมันอื่นได้นะครับ ยังไงนะ อ๋อ มันต้องหมุน หมุน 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 ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ตะกุกตะกักก็ขออภัยหน่อย อันนี้ซื้อมา ไว้เสริม นี่ มันจะล็อกเข้าไป ครับ นี่ มันก็อยู่ตรงนี้นึกออกไหมครับเราจับถือถ่าย จับถืออ่ะถ่ายอย่างนี้ แล้วก็ หมุนไปใส่ให้ถูกฝั่งมันนะครับ นี่ ปั๊บ โอเค ประมาณนี้นะครับ จับ หน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะครับ ด้านข้างนี้ก็ นะครับ หนึ่ง สอง สาม ก็คือสามารถเสียบ ไฟเพิ่มได้อีก ที่คนที่ไม่พอนะครับ ไอ้พวกนี้ปุ่มพวกนี้เดี๋ยวต้องไปลองใช้ดูอีกทีนะครับว่ามันเป็นยังไง แต่น่าจะไม่ยากนะครับ อ๋อ เห็นไหมครับ กดเร่งแสงสว่าง นี่ อ๋อ อันนี้คือ หนึ่ง ความสว่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ มันก็จะสว่างขึ้นมาเรื่อย เรากดเปิดไว้ เราก็ลดมาที่ตำแหน่งตัวนี้ก็ได้ มันก็จะปิด นะครับ กดตัว M ก็กดตัว M หนึ่งทีก็จะเป็นสถานะไฟบอกนะครับ ว่าตอนนี้แบตเหลือเท่าไหร่อืม ใช้งานสะดวกดีนะผมว่า ตัวขา ตัวขาก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ อ่านอ่านภาษาอังกฤษอ่านไม่ค่อย แน่ใจเหมือนกัน ที พี TPD สามศูนย์แปด นะครับ โอเคนะผมว่า อันนี้ที่สั่งมาสามชิ้นเพราะว่า มันได้ส่งฟรีนะครับ ผมก็เลย โอเค เลยเอามา อีตัวนี้ก็เป็นตัว F เรียกว่าอะไร F-Mount นะครับ หน้าตาจะเป็นในคล้ายนี้ เป็นแบบแบบแบบนี้นะครับ F-Mount ก็เรียกว่า F-Mount เนาะ โอเคครับไม่มีอะไรมากครับ ก็ มาแกะกล่อง มาแกะของ สินค้า ให้ดูกันนะครับ โอเคครับของปกติ ส่งไว อันนี้ไปสั่งผมสั่งใน Lazada นะ หาร้านใน Lazada ก็ไปเทียบดูว่าร้านไหน แพงหรือถูกนะครับ บางทีมันก็จะมีแบบ ช่วงที่เรา ได้โปรส่งฟรีหรือว่าสั่งสามชิ้นเนี่ยเขาให้ส่งฟรีให้เราไม่ต้องเสียค่าขนส่งเนาะ มาบวกลบคูณหารดูว่าร้านไหนน่าจะคุ้มนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ต้องลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ